สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม เอ่อ Oh My Hero กันนะครับ ตัวเกม เกมที่ผมติด เกมหนึ่ง เกมที่ผมติด มาก แบบ เอาละ เล่นอะไรดีวะ อ๋อต่อคอนโทรลดีกว่า ผม ไม่ได้แฮกก็เลยไม่ได้สองตัวนี้เพิ่งเล่นวันนี้วันแรกนะ ก็ได้แค่นี้ ชอบตัวนี่ระเบิดนี่ ครับ คอกทำ ability turn you invisible เสื้อโค้ทตัวนี้จะทำให้คุณหายตัวได้ นะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็อยู่ไหนวะฮะฟักอยู่โอ้โห ผมก็อยู่กับสีฟ้า อะไรกันนี่คุณพ่อคุณพ่อคุณโอ้แม่เจ้ารุนแรงเหลือเกิน รุนแรงเหลือเกินจะคนรุนแรงเหลือเกินจะคน หิวด้วยหิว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 เออ ตายทันทีทันใด แล้วก็เป็นตัวนี้ด้วย ตัวไหนด้วย มันดีแต่แต่ละอย่างกันนะแต่ละตัว อ่ะ ตาย เออขอหิวด้วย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  ขอหิวด้วยนั่นแหละที่ต้องการที่ต้องการที่ต้องการ นี่ไม่ทันได้แดกโอ้โห นินจาเลยครับ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหแซมด้วย โดด เปิด โอ้โหโอ้โหโอ้โห เออจะตายเออ ตาย ผมไม่รู้ว่าพวกนินจาเนี่ยมันซื้อกันหรือว่ามันแฮกกันนะครับ อืม มา อ๋ออย่าอย่าอย่าฟักอยู่ฟักอยู่ฟักอยู่ไกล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 ฟักอยู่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 เออ เออ อวตารดิเออ เฮ้อตายกลางอากาศเท่มากโดนปักหัวแล้วโอ้โห รุนแรงเหลือเกิน นี่ต้องใช้ไอพีบึ้ม ผมใช้ไอพีบึ้มครับ พี่บึ้มทำงาน นี่ฟักอยู่เหรอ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 โดนโดนมึงทุกนัดอ่ะ เออ โอ้โหโอ้โหติดพิษ ไม่ได้ติดเออลืม ลืมตัวโอ้โห ขอหาที่ดีๆเออ ทำอะไรให้มึงมึงจองล้างจองผลาญกูเนี่ย ทำอะไรให้มึงหยาด อ่าใช้ข้อมูลด้วยเหรอ พ่อบท อันนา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 อย่างนี้ไม่ดีไอ้หนู คืออย่าจงรักจงรักเลยกูยอมแพ้แล้ว เออดี อีกเกมหนึ่ง เกมต่อไปตัดสินนะ อ่า เกมต่อไปตัดสินนะครับ ตัดสินว่า กู จะ ไม่ กูว่ากูไม่ชนะ เกมนี้ดูเหมือนแม่งมีแต่คนกากๆนะโอ้โห นี่ โอ้ใจร้ายใจดำอะไร ปุ่ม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 คิดจะไฟเหรอ กูติดช้านะเว้ยกูติดเย็นช้านะเว้ย มึงคิดจะไฟเหรอมึงคิดจะไฟเหรออุ้ย มึงคิดจะไฟเหรอมึงคิดจะไฟเหรอ คิดจะไฟเดอะโฮเหรอคิดจะไฟเดอะโฮเหรอ อย่าคิดจะไฟนะเว้ยให้ฮิวกูด้วยดิวะเออให้ฮิวกูด้วย อืมเข้ามาเข้ามาสิ มึงลองเข้ามาสิ กูรอมึงอะ อือหือมาแล้วปุ้ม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 เอาแล้วเว้ย โอ้โหพ่อแม่เอ้ยพ่อแม่เจ้าพ่อแม่เจ้า เฮ้อโดนตั้งแต่ข้างบนเลย อืออืออือ ไปทำอะไรไอ้น้อง เลือดไม่พอเหรอไอ้น้องเฮ้ยมันมาทางนี้ คิดจะมาเหรอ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  มันคิดจะตุ๋ยถูกผมนะ อย่าคิดละไอ้น้อง อืมอย่าคิดจะทำอย่างนั้น เออตายเลยไม่ อือหือตัวเดิม ตัวเดิมสิครับจะอยู่ทำไมให้ไอ้บ้านา อ่า มามามา มา มาใส่หัวคน โอ้โห สุดยอดนะคนไทยบินคนไทยบินได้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 เอา ทำเพ้ออยู่นั่นแหละอุ้ย เชื่อว่าผมกลัวนะผมไม่ได้กลัว ผมแค่ไม่อยากจะไฟกับมันแท้ๆ อือโหดูมัน โหจริง โห อุ้ยมันได้เก้าแล้ว ไม่อยากให้มันได้นะแต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริง <sighs> ถอนหายใจ เอ้ย อย่างนี้ก็ เอาดิเอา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 ดิเอาดิเอาดิเอาดิยอมตายเพื่อแลกกับความโหด ให้ฮิวหน่อยให้ฮิวหน่อยมาแล้วมาแล้วมัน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  มึงคิดจะทำอะไรฮะมึงคิดจะทำอะไรอู้ มึงคิดจะทำอะไรมึงคิดจะทำอะไรมึงคิดจะทำเดี๋ยวขึ้นไปอยู่ข้างบน มึงคิดจะทำอะไรมึงคิดจะทำอะไรมึงคิดจะทำอะไร ล่อยเต่าอะปล่อยเต่าเล่นปล่อยเต่าเล่น เอื้อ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 กูติดพิษเอื้อเอื้อเอื้อตายแล้วตายแล้ว ไม่มีสีสันเลยเซอร์ นี่ต้องใช้กับ อัศวินผู้น้อย ผู้น้อยผู้น้อยอะไรนะเขาเรียกว่า อัศวินผู้น้อยกายกรรมเอ้ยผู้น้อย อวัยวะเออ ผู้น้อยอวัยวะนี่ตัวเล็กมากเลยอะ โอ้โห อือหือ เข้าไป combo เข้าไป combo เข้าไป combo โจ โอ้ โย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 โอ้โห จ้าไม่ได้อะไรนะโอ้โหมาฆ่ามัน โอ้โหมามามา เฮือตายก่อน เออเดี๋ยวนะ เกมนี้ก็นาน ก็ ขอบคุณมากนะครับอย่าลืม กดไลค์และ Subscribe ด้วยช่องผมนะครับ บ๊ายบาย